เออ เออ
เออได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
รอด
นี่สวยครับ
อืม
อย่าโชว์แม่เดี๋ยวมันจะวอก
เอาเฝ้าตากไปไว้ตั้ง
ตั้งสติ สติสติ
ตัก
บอกก่อนตูด เออ
กว้างครับกว้าง กดพยายามกดก้นทอนนึงเพิ่นซ่อนเพิ่นบ่กดก้นเนาะ
เออ
อืม
ก็จะไป
ปลายต่ำปลายมันต่ำ
ก็ไปเลยนะ
อันแรกอะสวยแล้วเนี่ยออมเอาแบบอันแรก
กดตูดไว้นะ เออนั่นล่ะ
กว้าง แต้มแต้มครับตรงไหนมันขาดแต้ม พอ เฮ้ยบ่แม่น
อ้า
คิดยังว่าให้เบิ่งขวดแซ่ออกเร็วๆเอาเกียงมาแซ่ออกก่อน
ได้เอา
แซ่ออกเดี๋ยวมันสิใหม่เนาะ บ่เป็นหยังครับ แซ่เราเฝ้ามาจัดการตรงนี้เลย
เอาหน่อยมาปิดไว้ยายออม ติดซื้อไว้อ่ะ
อันนั้นมันคือน้องติดต้องเขียนไว้
เนาะ
ติดไว้มันเนาะ
เอา
แมนเปลี่ยนชื่อติดไว้ว่าขวดซอสอี
เออ
บ่ต้องเขียนติดหรอกครับเพิ่นตัดเพิ่นบ่มีเวลาอ่านดอก
หยัง บ่ เออแมนอยู่
ให้เพิ่นจำของเพิ่นเอง
เออเหมือน
เจ้าสิไปฆ่าแต่อ่านขวดหยังเป็นขวดหยังอยู่หั่นไหม
อืม
โอ้ยหมดแล้ว
เบิดเท่เร็วครับเร็วฟ้าเท่ทำเวลา เพราะว่าเดี๋ยวมันสิใหม่เห็นบ่นี่
ต้องก่อนมาเลย
ที่จริงจะต้องเอามือฟังนั่นจับครับ เอามือฟังเนี่ยกดซ้อนไว้เด้อ
ขนาด
บ่ต้องเฮ็ดจังซี่เพราะว่ามันจะเสียเวลา
เร็วเร็วใหม่ค่ะ
เอาครับเอา
เกียร์เขาดึงฟันยัง นะ เออเขาเลย
ลูกค้าคนนี้บอกยากแค่เลยวะ
บ่มันบ่แม่นเจ้า
บอกแข็งไม่แข็ง
แม่นอยู่บ่
แมน
บ่เอาซั่น ตัวนี้ใส่บ่เต็ม เอามา แฮมแฮมแฮม ข้างล่าง อันนั้นมันเบอร์เกอร์
ล่าง
ไปแล้วแม่ค้าเฮา
เออ ครับสู้สู้
วางผิดวางผิด
นี่นะกูจะมาดึงใหม่ก่อนน่ะ
วางตรง
วางตรง
บ่แม่น โอ้ย
เพิ่มแม่แต่ที่ได้
นั่นแหละครับ อันเนี้ยมันวางเบอร์เกอร์บ่ได้เด้อเพราะว่า มันน้อยเอาปูนอันเอสไลน์ไป
อันนี้สลาย
ครับเอากุ้งมาใส่ตัวนี้แทน
จะได้ห่อนะ
เวลาไปขายจริงๆอ่ะต้องใส่ที่คีบแล้วครับเด้อ
ใส่เร็ว
ยินบ่
ใส่จุดล้างอะไรเนาะ
เวลาไปขายใส่ที่หนีบนะ
จ้ะ
อย่าใส่มือจับแบบนี้เอาเลย
คือแนบไว้บัด
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อันนั้นมันแป้ง
เออแต่ปนันยังงันดันพ่อกันอยู่ เร็ว
อันนั้นมันไม่ใช่มายองเนสนะ
มันสิใหม่
ซอส
จำได้ว่ามายองเนสไม่ยังไงโอ้ยตายแล้วค่ะลืมหมดแล้ว
ซอส
บ่แม่นบ่แม่นมันหูแดงนี่น่ะ
อ่ะ หูแดงนั่ง
หูขาว
เอาหูขาว
โอ้ย
มันนี่แหละมันจิสับสนตรงซอดนี่แหละ
ใส่แล้วแม่นเหรอ
บ่ ว่าอันนั้นมันแป้ง
อ๋อ
เพิ่นยังบ่เข้าใจไงเพิ่นยังงงตรงที่ขวดอยู่
เอาคือบอกออก
งงขวด
สลัด
กูบอก
เห็นละขั้นเขียวพ่อไหว
เดี๋ยวเราพูดสอนที่เริ่มแล้วบัด
เริ่มใจหายแล้วเนี่ย
เอาไปแล้ว
เดี๋ยวหาไม่แสมาไอ้หน้ามันจะฟาดคนหนึ่ง
การบังเงินไปใส่กิ๊กไปเอามาดู
เอา
ค
ครับพ่อ
่อยๆ
ครับเร็วเลยเร็วแป้งเห็นบ่เกิดยังขึ้นนะ
เดี๋ยวมันจะไหมเลยนั่ง
อะไรที่มันจะนั่นน่ะเออ
เอาขึ้นเลย
เขาต้องเบิ้งหัน
ครับขึ้นเลยขึ้นเลยเอา คือบ่บีบล่ะ มันบ่ทันแหละแตกอ่านเห็นบ่แตกอีหลี
มาขั้นละแตก
ไม่ต้องไปบีบมันหรอก
ครับเอาขึ้นมา
ไม่ทัน
เจ้าบ่บีบบ่ได้ครับเจ้าต้องบีบ
เพราะฉะนั้นมันจะบอกอันนั้นเด้น่ะมันเดี๋ยวเห็น
ม้วนมาม้วนมาม้วนหมุนมา
ม้วนม้วนมาก่อน
ม้วนขึ้นมาบีบครับบีบ ชึบสาลายสาลาย อยู่ใส่พี่ข้างบนนี่
โอ้ยตายแล้วงงน้ำของเนี่ยมันไหล
เอา
อ๋อ
ว่างจังไหนจังสีงามย้ำมาอีก
ว่างจังได
ย้ำขึ้นมาอีกครับย้ำขึ้นมาอีก
หวานเฉียง
นี่ เอาม้วนเลยตัวนั้นครับเอาเลย
สาหร่ายทิพย์
อะไรเกาหลีด้วย
เอา โอ้ใส่เวลาไปหลาย4 นาทีแล้ว
เอาคืนเลยไหม
ขึ้นแล้วครับ เอาม้วน
โอ้ยมันมือแข็งเนาะ
ไม่เอากันมันยุ่งมาปาดตัวเนี่ย
คือไฟนี่แล้ว
ไปรูดกันมันยุ่งเลย
เออจะได้แต่ละอันกูใจให้จะ